Witness my brilliance.
โอเคครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ Earth Lifestyle Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็มาเล่นเป็นตำแหน่ง jungle เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นเกมที่เลือก Tulen มานะครับ อีกทีเป็นฟลอเรนติโนนะครับ ก็สาเหตุในการเลือกตัว Tulen ในเกมนี้นะครับ ก็คือว่าฟลอเรนติโนเนี่ยมันเป็นตัวที่ไม่สามารถหลบ ulti ของ Tulen ได้นะครับ ไม่ว่ายังไงก็ตามนะ แต่ลิกเตอร์เนี่ยอาจจะยังพอปัดป้อง skill ulti เราได้ด้วย skill 2มันนะครับ ผมอาจจะแพ้อิกกี้หน่อยๆนะครับ ถ้าเกิดสมมุติผมกระโดด skill 2เข้าในวง fight แล้วโดนอิกกี้ผลักเนี่ยก็คือจบเลยนะครับ เพราะงั้นเกมนี้ก็ต้อง safe มากๆ แต่ว่ามีหนึ่งในความมั่นใจที่ผมเล่น Tulen ในเกมนี้เนี่ยก็คือว่าเรามีอเลสเตอร์นะครับ แล้วก็มีเป็นในส่วนของเอลสุ นะ แล้วก็มีแผงหน้าป้องกันอย่างทาชิที่เป็น support นะครับ ก็เลย มั่นใจเพื่อนร่วมทีมนะครับ อันนี้ผมกดโซโล่นะครับ แต่ว่าดูจาก line up ตัวเนี่ยคือป่ามันต้องเลือกเป็นตัวสุดท้ายใช่ไหม ก็เลยดูแล้วว่ามันเล่นได้นะครับ ให้เอลซูซูมให้อเลสเตอร์จับนะครับ เราก็ยิง ulti สวยๆ ปิดท้ายได้เลยนะครับ แล้วก็ไหลไปฆ่า ตัวอื่นได้รัวๆจังหวะนี้ก็อัพ skill 2นำนะครับ Tulen ไม่แนะนำให้อัพ skill 1นำนะครับ ให้อัพ skill 2นำนะ เพราะว่า ตัว skill 1เนี่ยมี cooldown ที่เยอะกว่า skill 2นะครับ แล้วก็ skill 2เนี่ยมันเก็บได้2 stack นะครับ Tulen เนี่ยตัวมันจะเก่งด้วย skill ตัว passive ของมันนะครับ ก็คือ Thunderclap เนี่ยครับสายฟ้ารอบตัวเนี่ยนะครับ ซึ่งเราต้องเก็บถึง5 stack ด้วยกันนะ คือตามลำพัง skill 2 1 skill เนี่ยนะครับ สามารถเก็บ stack ได้ครบจนเกิดสายฟ้าเป็น Thunderclap แบบนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเน้นไปที่ skill 1 skill 1เนี่ยได้มากสุดแค่3 stack นะครับ แล้วก็ใช้ระยะเวลาเห็นไหม7วินะครับ cooldown เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอัพ skill 2นำนะครับ ก็การอัพ skill 2นำเนี่ยจะทำให้ได้ damage ด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ย สามารถใช้ skill นี้ได้รัวขึ้นด้วยนะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะ แต่ยังไงก็ตามนะครับ อัพ skill 2นำเถอะนะครับ ก็ช่างหัวทฤษฎีนะครับ <laughs> นะ บางครั้งเราก็แบบไม่ต้องแบบเทโลจีอะไรขนาดนั้นนะครับ เล่นเล่นแบบที่เราถนัดนี่แหละนะครับ โปรเขาเล่นแล้วมันเก่งเราก็เล่นตามโปรนี่แหละนะครับ ซึ่ง Tulen เนี่ยเป็นหนึ่งในแล้วก็จังหวะนี้ยังไงปุ๊บเรียบร้อย1 kill นะครับแม่สวยงามนะครับเซอร์ไพรส์อิกกี้ไปเลย แต่ไปไปมาๆเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมก็นึกว่าเอ๊ะอิกกี้มัน เมื่อกี้เนี่ยนึกว่าอิกกี้มันจะผลักแล้วก็เอา skill เช็คพุ่มนะครับ แต่ว่าเฮ้ยอิกกี้มันไม่เช็คพุ่มว่ะนะครับ ก็เลยเข้าได้เลยนะ เหมือนเมื่อกี้เนี่ยพอเลเวล4เสร็จใช่ไหมครับ หลายๆเกมแล้วเนาะตั้งแต่ผมเล่นเซนเทียคีล่านะครับไอ้พุ่มเนี้ยผมจะพยายามทำเป็นพุ่มกินคนตั้งแต่ช่วง ที่ตัวเองเลเวล4เลยนะครับ แล้วก็ดูอีกทีมด้วยว่ามันเดิน line up กันยังไง mage มันเดินเคลียร์กลางเสร็จหรือยังนะครับ เมื่อกี้ก็จังหวะมันเป๊ะเลย โอเคครับก็เจอฟอร์เรนละยังไงฟอร์เรนโอ้โหทาชิเราโคตรเอาอะ ดูแล้วไม่น่าได้ MVP แน่เลยเกมนี้นะน่าจะโอ้ยแล้วมันโดด มันโดดปุ๊บใช่ไหมครับทาชิมันมี ulti ปุ๊บเรียบร้อยเราก็ ulti ยัดตู้มเรียบร้อยครับได้มาอีก1 kill เป็นไง นะครับเห็นไหมพอเรามีเพื่อนร่วมทีมที่แบบว่าตัวมัน combo กันนะแล้วนี่จังหวะนี้ยังไงอย่างสวยอย่างช็อตตู้มไปอีก1 kill ครับ3 kill ตั้งแต่ต้นเกม แล้วยังไงอุ้ยลิกเตอร์มาจากไหนวะนะ เอาดิมาดิมาดิยิงเห็นไหมพอเรากด skill ulti ไปเนี่ยมันกดชักดาบทีเดียวก็คือมันไม่โดนแล้วนะครับเวรกรรม นะที่จริงน่าไปเอาตัวอีกี้ด้านหลังมากกว่าแต่ไม่เป็นไรนะครับได้มา3 kill ได้เท่านี้ก็ กำไรแล้วนะครับอันนี้ผมไม่ตี creep จนตายนะรอจนกว่า skill 1 cooldown เสร็จนะครับจะได้3 stack มาฟาร์มแดงต่อ นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ คือจะบอกว่า ไม่ต้องรอสายฟ้าหมดนะครับแล้วใช้ skill ต่อคือเราเนี่ยที่จริงเนี่ยถ้ามันมี cooldown ต่อนะผมจะ skill อัดต่อจน creep ตายเลยนะครับผมจะไม่รอจนมันช็อตหมดนะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับ creep ป่าเนี่ยมันตัว Thunderclap นะครับจะไม่ auto hit นะครับมันจะไม่ตีอัตโนมัติให้เรานะจนกว่าเราจะกดตีธรรมดาใส่ creep ป่านะครับแต่ถ้าเป็น creep lane เนี่ยที่มันเดินเป็น minion เดินกันอยู่เนี่ยนะครับถ้าเรามีตัว Thunderclap เนี่ยมันจะ auto hit ให้เลยนะเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูได้นะครับฟอร์เรนมากลางเว้ย โอ้โหยืนตีสดอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหโคตรกล้า เล่นยืนตีสดป้อมอ่ะคือฟอร์เรนมันเป็นตัวที่ตีป้อมไม่เก่งนะครับต้นเกมอ่ะ มันเก่งกับฮีโร่ด้วยกันเองนะครับแล้วยังไงจังหวะนี้โอ้โหจัดสวยเลเตอร์ เอาไปแล้วหนึ่งศพครับผมแล้วยังไงต่อไหม โอ้ยหลุดระยะหลุดระยะหลุดระยะนะครับผมก็ไม่เสี่ยงนะป้อม2แรงนะครับ ลาคีพลาดก็ แดงให้เวเลสไปนะไม่เป็นไรนะครับเวเลสได้แดงนี้ก็คือสุดยอดเลยนะตีเก็บ stack บัดดี้คิดนะ โหดเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็มีความรู้สึกอยากเล่นเวเลสป่าเหมือนกันนะเพราะว่าในแข่งเนี่ยนะครับเราจะเห็นหลายๆทีมเอาเวเลสป่ามา ในหลายๆเกมที่เจอพวก tank fighter อะไรแบบนี้แล้วจังหวะนี้ยังไง ปุ๊บ skill 1 skill 2 ulti บัมเข้าไปครับผม เอาได้อเลสเตอร์ <laughs> กำ กะจะหล่อเท่ซะหน่อยนะ อ๋อแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่จะแนะนำนะครับในเรื่อง skill 2เนี่ยผมว่าเพื่อนๆน่าจะเคยเจอปัญหามานะก็คือว่าทำไมบางครั้งกระโดดเนี่ยได้แค่ stack เดียวทำไมบางครั้งกระโดดได้2 stack นะครับคือต้องบอกแบบนี้ว่าตัว skill 2ของ Tulen เนี่ยมันเป็นลักษณะของพื้นที่ทำ damage ดูรูป skill ก็เห็นนะเห็นไหมรูป skill เนี่ยมันจะเหมือนเป็นที่พื้นเนี่ยเป็นไฟ2ดวงนะครับเปรียบเสมือนว่าบริเวณนั้นเนี่ยจะเวลาที่เรากระโดดไปเนี่ยมันจะมี damage 2ที่คือจากจุดที่เรา ยืนไปกับจุดที่เรากระโดดมันจะมี damage 2ที่ดูที่พื้นให้ดีนะครับอันนี้ผมรัดโทษอันนี้ใช้ skill 1ไป คือเวลามันกระโดดนะครับเนี่ยตำแหน่งที่เรายืนอย่างเงี้ยจะมี damage ตอนที่เรากดกับตำแหน่งที่เราไปเพราะฉะนั้นมันจะนับเป็น1 stack 2 stack โอเคนะครับเทคนิคก็คือว่าพยายามกระโดดให้ ข้ามตัวนะครับ
An ally has been defeated.
พยายามกระโดดให้ข้ามตัว นะครับมันถึงจะได้2 stack ชัวร์ๆนะอันนี้เลนบนน่ากินมากนะครับทาชิก็ไปรับ แล้วฟอร์เรนเข้า creep เราไม่เป็นไรครับเราตีนี่ไปก่อน เอาละ creep กลางเข้าฟอร์เรนน่าจะมา ไม่มา buff blue เราแน่เลยแต่ว่ามาเอามันก่อนแล้วกันอีลิกเตอร์แล้วอันเอามา skill 2ไปแล้วเรียบร้อย <laughs> เสียเหลี่ยมเสียเหลี่ยม ยังไง บุ้มโอ้โหไม่ตายว่ะ ลูกบอลอิกกี้ เนี่ยถ้าเกิดเรากระโดดไปแล้วนะครับเราอิกกี้มันใช้ skill หลังเราอ่ะอิกกี้มันจะแบบ มีโอกาสฆ่า เราได้เลยนะที่จริงอ่ะถ้ามันมาแปะไอตัว
Your team has destroyed a tower.
skill 2มันใส่เราได้เนี่ยนะครับโอกาสตายเราสูงนะเพราะงั้นเวลาเล่น Tulen แล้วเจออิกกี้นะ ครับดูดีๆนะครับ
Your team has destroyed a tower.
รอให้อิกกี้ skill จนหมดก่อนก็ได้นะครับแล้วเราค่อยกระโดดเข้าไป
An enemy has been defeated.
เอาล่ะจังหวะนี้เราก็ได้ป้อมล่างมานะครับก็กดดันกันต่อครับเห็นไหมเห็นไหมนี่พอเป็น creep เลนนะครับเห็น ไหมจะสังเกตว่าตัว
Your team has destroyed a tower.
Thunderclap เนี่ยมันจะ auto shot ไปเลยนะครับมันจะแบบปังปังปังเลยโดยที่เราไม่ต้องกดตี creep นะครับ แต่ถ้าเป็น creep ป่านี่ก็คือว่าเราต้องกดตีทีนึงนะไอตัว Thunderclap ก็เลยจะรู้ว่าอ๋อลูกพี่จะตี creep ป่าใช่ไหมได้เลย เลอสุได้ blue เฉย เอ้า แล้วมันยิงทำไมวะน่ะ
An ally has been defeated.
ไม่เป็นไรเอลสุได้ blue ไปก็ดี <laughs> คือแบบตอนนี้เกมนำก็เลยแบบพยายามมองโลกในแง่ดีเข้าไว้นะ
An enemy has been defeated.
นี่ นะครับก็ผมไม่ออกเป็นตัวไอ้นั้นนะ
An ally has been defeated.
เขาเรียกอะไร นะ Boomstick นะครับผมชอบใช้ตัวอาโกนี่มากกว่าคือถ้าเกิดอีกทีมมีตัวบางๆเนี่ยออก Boomstick อ่ะโอเคเลยครับ damage จะโคตรแรงเลยแล้วนุกอเลเตอร์จับเราก็ยิงสวยๆไปครับ 2,259 damage ครับแล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อมีใครบวกต่อไหม แล้วอีกี้มันโอ้โห มาหลอดมันขวางใช่ไหมขวางใช่ไหมได้เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน นะอีพวกรักเพื่อนเนี่ย คืออีกหนึ่งสาเหตุที่ผมออกเป็นอาโกนี่นะครับเพราะว่าอีกทีมมันมีตัวยืน fighter 3 ตัวนะครับมีมาลอดมีลิกเตอร์แล้วก็มีในส่วนของฟอเรนติโนนะครับก็เลยเลือกที่จะออกเป็นตัวอาโกนี่มากกว่านะครับจะได้ช็อตเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดซึ่งมันจะแรงมากๆในท้ายเกม นะครับ เอาละอันนี้ก็เป็นเหตุผลของผมนะครับทีนี้นะครับวิธีในการตี Objective นะครับต้องบอกว่า Tulen ถ้าสายที่ผมเล่นมันจะโซโล่พวก Objective ไม่ได้นะครับเนื่องจากเราออกอาโกนี่เป็นชิ้นที่3มันจะไม่มีดูดเลือดนั่นเองเพราะฉะนั้น
An ally has been defeated.
แล้วนะครับถ้าเล่น Tulen เนี่ยอันนี้ผม ulti นี่ ulti มันยิง
An ally has been defeated.
ใส่ creep ได้นะครับ ulti อ่ะ แล้วผมก็ให้ตัวเวเลสเก็บตัว objective ไปนะครับเพื่อที่จะได้ให้ศัตรูไม่รู้ว่าผมเนี่ยไปช่วยตีมาแต่ที่จริงแล้ว
Enemy double kill.
มันเป็นจิตวิทยานะพยายามจะหลอกนะครับว่าเวเลสมันโซโล่นะอะไรแบบนี้นะครับ โอเคฟังคลิปต่อนะครับได้ Thunderclap ปุ๊บ อ่ะทีนี้เนี่ยถ้าจะเป็นสายที่สามารถ solo objective ได้ตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยเนี่ยผมแนะนำว่าไปออกเป็นตัว Ria Blessing นะครับหรือว่าโอ้โห จะได้ไวโออยู่แล้ว โอ้ ไอ้พุ่ม ไปเรียก ช่างมาตัดหญ้าหมดเลยเนี่ย <laughs> โอ้นิดเดียวอะไวโอจะตายอยู่แล้วเมื่อกี้นะว่าไวโอก็เสียวแบบเฮ้ยเหมือนกันอะแต่มันกิ้งเข้าพุ่มไปก่อนเนี่ยเสียเหลี่ยมว่ะเนี่ย Ria Blessing นะครับ item ขวาสุดเมื่อกี้นะครับลองกลับไปพอดูได้นะคือคาถานั้นเนี่ยมันจะทำให้ดูดเลือดนะครับแล้วก็เหมือนที่ผมบอกไปในคลิปคีล่าเนาะว่าเวทแวมไพร์ดูดเลือดแรงกว่าตัวการดูดเลือดกายภาพนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดอยากเล่นแบบเอ้ยอะไรเนี่ย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
มาทำไมเนี่ยโอ้โห ดูดิโอ้โหโคตรเยอะเลยสายฟ้า คิวรัวๆครับเกมนี้ดูดิ โอ้ยแล้วทีมมันตายหมดแล้วอ่ะนี่ถ้าเกิดว่าอีกทีมมันยังเหลือนะสายฟ้าตรงนี้นี่ช็อตจนแบบตายได้อ่ะปั๊ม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 เลยนะ Thunderclap ขนาดเนี้ย ลืมบอกไปอีกหนึ่งอย่างนะครับ ulti นับ stack นะครับถ้าเรายิง ulti ไปโดนนะครับมันจะนับ stack ด้วยนะแต่นับแค่1 stack นะครับสำหรับ Tulen นะ อันนี้เราก็เก็บ S ไป6 kill แล้วนะครับนี่เป็นไงนะครับผลของอาโกนี่โอ้โหแล้วอย่างนี้ก็โดนไปดิครับเรียบร้อยโอ้อเลเตอร์ได้อีกแล้ว โอ้อเลเตอร์ตัวนี้เล่นดีจัด เทียบทูอเลเตอร์เล่นโคตรดีอ่ะเอาตรง นะเล่นโคตรเก่งเลยนะครับแบบจับเป๊ะอะไรเป๊ะเลยนะแต่ว่าช่วงแรกผมอาจจะไม่ทันเขานะเพราะผมก็ไม่มั่นใจเขานะ ทำเพื่อนตายเลยนี่ยิง ulti อัดไปเลยนะครับเพราะว่าผมยังไม่มี Ria Blessing นั่นเองก็เลยรีบทำ damage นะครับ ก็ได้ป้อมล่างมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ ขอกลับมาเก็บตัว Objective นะครับสังเกตนะไอตัว ดาบฟาร์มเวทผมเนี่ย stack ยังไม่เต็มเลยนะครับเพราะงั้นนะครับจะบอกว่าใครที่เล่นป่าหลายๆคนเนี่ย ยังมีความเข้าใจผิดในบางอย่างอยู่เกี่ยวกับการเล่นป่าว่าฉันเนี่ยจะต้องเก็บครบ 30 stack ก่อนนะ item ฟาร์มอ่ะมันถึงจะแรงผมบอกเลยว่ามันไม่เกี่ยวครับมันอยู่ที่จังหวะ step เพื่อนร่วมทีมนะครับและ skill ของฮีโร่ที่เราหยิบมาจะสังเกตว่าผมเนี่ยก็ฆ่าไป6 kill แล้วทั้งที่ stack ดาบฟาร์มยังไม่เต็มนะครับผมบอกเลยว่าหลายๆคนที่เล่น jungle เนี่ยยังมีความเข้าใจผิดตรงนี้อยู่ว่าเฮ้ยถ้าเราจะรีบเร่ง damage เนี่ยเราก็ต้องรีบเก็บฟาร์มใช่ครับฟาร์มมันได้เงินได้อะไรก็จริงนะแต่ถ้าจังหวะทีมต้องการ damage เราต้องไปซ้อนแบบนี้แล้ว ไม่ทัน ได้อีมาหลอดก็ได้ อีมาหลอดก็ได้อันนี้ผมปล่อย Dark ไปสร้างความสับสนนะครับ คือ Dark เนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งเลยนะถ้าสมมุติแบบเรา skill ไปใช่ไหมในจังหวะชลมุนแบบนี้บางทีเนี่ยมันมา skill ใส่ Dark ได้เลยนะ นะเป็นอีกหนึ่ง step ที่ผมใช้อยู่นะครับในช่วงนี้นะ แล้วยังไงลิกเตอร์ยังไงยิง ulti อัดเฮ้ย เป็นไงอ้าวไม่ได้ kill แต่ก็ไม่เป็นไรมาต่ออีกชิ้นหนึ่งครับเรียบร้อยเก็บไป ได้อีกกี้ยังไงอีกกี้ยังไงอีกกี้บอม เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ยังไงไวโอเอาอีกไหมน้องเอาอีกสักดอกไหมน้อง ลูกอมไหมน้องเฮ้ย จบเกมครับเรียบร้อย นะ นี่แหละครับก็ step การเล่น Tulen ของผมนะครับแล้วเดี๋ยวผมบอกด้วยว่า Tulen เนี่ยจะมีบทบาทกับช่องของผมมากๆเลยนะ <laughs> คือต้องบอกว่าโคตรแค้นเลยที่ซื้อ skin ไอ้นั้นไม่ทันนะคำนวณไปคำนวณมาคำนวณพลาดนะครับ skin ออกตลาดไอออกร้านค้าไปก่อนก็อันดับหนึ่งไปนะครับชนะต่อเนื่อง5ครั้งไปแล้วนะครับ โอเคเพื่อนๆนะครับถ้ายังไงเจอกันคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเจอกันครับผมสวัสดีครับ
I feel alive.
แล้วนะฮะ